มีศักยภาพในการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคะตกปลาสองพันนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ออกทริปนะครับ ได้ออกหมาย ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วครับ เที่ยงพอดีนะก็เพิ่งยังเพิ่งมาถึงเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงกับสูตรเหยื่อที่ทอมหมักไว้นะครับ เมื่อที่ทอมหมักไว้ดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะ เป็นยังไงผลงานของเราจะมีผลงานให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันไหม จะมีงานส่งไหมนะครับกะว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ ไปชมกันเลยครับ ไป
แม่นหนูบอกอาว่าจั่งซี้ หนูบอกอาว่าจั่งซี้ เพราะว่าเราบ่เคยคุยกันไง เราบ่เคยคุยกัน แล้วเพิ่นน่ะก็ ก็เชื่อความอ้ายเพิ่น ว่าเราบ่คุยกันจั่งซี้ เออ บัดนี้พอแต่ พอแต่อ้ายเพิ่นไปอยู่บ้าน พอแต่มีครอบครัวใหม่ เป็นเว้าว่าเป็น เป็นแบบที่หนูเคยเว้าว่า เพิ่นเขาจั่ง มีความแท้แท้คือเขาน่ะ เขาบ่เห็น เขาบ่เห็น เขาก็บ่รู้ว่ามันบ่แท้ แต่ขอเพียงเพิ่นออกไป ว่าอ้ายเพิ่นว่าลูกเพิ่นเป็นแบบนี้ เป็นเขาบ่มีไผรู้ เขาแค่เขาแค่ แต่ตอนที่มันเขาก็ แค่คิดว่าแต่ที่หนู
ตอนนี้ก็ตีเหยื่อไปแล้วสองรอบนะครับท่านผู้ชมปลาเข้าอยู่สองครั้งนะครับปลาเข้าครั้งเดียววิ่งมาชน แต๊ก แล้วก็ไม่ไม่ลากเลยนะ อ่าสภาพ อากาศวันนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะลมเนาะ ก็มาดูกันอีกทีครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าปลามันก็ นั่งวันเนี้ย นั่งกันทั้งบ่อก็ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นนะนะเขาดึงขึ้นเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบอยู่นะ เดี๋ยวเรามาชมกันยาวๆครับว่าวันนี้จะตีไข่แตกได้ไหมครับไป ชมกันต่อเลยครับท่านผู้ชมไปครับ
แดด ได้จักหน่อยก็ส้มรถมาแล้วนะ
กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับนานาครับ หลังจากที่เราไปหอบแห้วมาเต็มกระชังเลยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับก็ ไม่มีผลงานได้ส่งนะครับสำหรับที่ทริปที่เราไปลงปลาบ่อกันนะครับทริปนี้แห้วครับท่านผู้ชมไว้แก้ตัวใหม่ในรอบหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับ ถือว่าวันนี้เราได้ไปพักผ่อนเนาะได้ไปพักผ่อนได้ไปผ่อนคลายนะครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ได้ออกหมายเท่านั้นพอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ